สวัสดีค่ะ วันนี้เจอไผ่ก้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะไทก้าอยู่ที่นครราชสีมานะคะ ตอนนี้ไทก้าอยู่ที่เขื่อนลำตะคองค่ะไทก้ามาเที่ยวที่สวนท้าวสุรนารีค่ะ มาไทก้าก็จะมาดูบรรยากาศถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกคนดูด้วยกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในนี้กันเลยค่ะ เย้ ไปดูกันเลย เย้ Lady World ตอนนี้นะคะเขื่อนลำตะคองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่า มีข้อเสียอยู่หนึ่งข้อนะคะ ก็คือ เขื่อนนะ แรงมากๆเลยค่ะแม่น้ำที่อยู่ในเขื่อนนะแห้งสุดๆเลยค่ะ ฝนตกแล้วมีความสุขลำคลองมีความสุขใจที่สุดก็ได้นั่งชิงช้าเย้ ว้าว <laughs> สนุกดูวิวชิงช้าเข้ากันได้ดีเลย <laughs> ดูวิวพร้อมกับนั่งชิงช้ามีความสุขมีความสุขดูวิวแม่น้ำและพระอาทิตย์ ความสุขมีดีจริงๆคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะเมื่อกี้ให้กันนั่งแล้วสนุกสุดเหวี่ยงเลยค่ะมีวิวให้ดูมีแม่น้ำให้ดูเมฆสีทองด้วยนะคะอากาศดีมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะฝนตกครึ่งพรำๆแล้วค่ะดีมากๆเลยค่ะถึงฝนตกก็เหอะ ฝนตกยังไม่ลงเม็ดเลยนะคะก็ดีแหลก <laughs> รองเท้าหลุดซะแล้วทำยังไงดีหยุดไม่ได้หยุดแป๊บนึงเอ๊ะ <laughs> ว่าละแม่น้ำมิก็ดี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  เละโอ้ ที่นี่นะคะอากาศดีสุดๆเลยค่ะมีต้นไม้ใหญ่ชุ่มชื้นมีที่พักศาลาเป็นแบบหินโขดหินอะไรมีวิวดีๆด้วยนะคะที่เนี่ยเขาฝนตกพรำๆค่ะแต่ก็ไม่ฝนตกยังไม่ลงเม็ดเลยนะคะแต่อากาศดีมากๆเลยค่ะมีชิงช้าให้นั่งมีเรือให้ดูเจ๋ว ไทก้าก็ชอบที่นี่มากเลยนะคะแถมยังมีที่ให้สักการะทำบุญอีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปสักการะท่านท้าวสุรนารีกันเลยค่ะ ไป เย้นะนะจ๊ะก็บดไปดบดจ้ะ ตรงนี้คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ หรือว่าย่าโมของเรานั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะไทก้าก็จะมาสักการะบูชาท่านนะคะ เดี๋ยวไทก้าก็จะไปกราบไหว้ตามคาถาสวดเขาค่ะ ไป เย้